เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า McDonald เนี่ยนะฮะไม่ได้ทำธุรกิจขายเบอร์เกอร์ครับแต่เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ขายเบอร์เกอร์นั่นเองครับเกิดอะไรขึ้นนะฮะและทำไมล่าสุดเนี่ย McDonald ถึงเข้าสู่วงการ AI เข้าสู่วงการหุ่นยนต์นะครับในอนาคตที่ไม่ต้องมีคนกันแล้ว McDonald จะเป็นเครื่องจักรทำเงินถ้าอสังหาอย่างเต็มตัวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าเราอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของ McDonald ที่เป็นโมเดลหนึ่งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ที่น่าจับตาครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับ McDonald เนี่ยเป็น chain ร้านอาหารนะที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับมีสาขาติดอันดับ top ของโลกและเป็นแบรนด์อันดับต้นๆของโลกด้วยโดยผลตอบแทนของ McDonald ในการเติบโตของเขาเนี่ยนะครับเติบโตได้ดีกว่าทั้งหุ้นดัชนีดาวโจนส์นะครับรวมถึง S&P 500 ทั้งหมดเลยครับแต่มีคำพูดหนึ่งนะครับของบรรดานักวิเคราะห์เนี่ยบอกว่า McDonald เนี่ยไม่ได้ขายเบอร์เกอร์นะครับแต่เป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างหากที่ขายด้านเบอร์เกอร์นั่นเองหากเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมีสาขา McDonald ที่เป็น standalone เนี่ยนะอยู่ตามนอกเมืองนะครับตามขอบเมืองและอยู่ติดถนนเส้นใหญ่ๆนะครับซึ่งทีแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในแถบนั้นเยอะอยู่ดี McDonald ก็มาตั้งผึ่งแล้วก็มีที่จอดรถอยู่โดดๆคนเดียวนะฮะแต่พอ McDonald เข้ามาเนี่ยนะครับหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าความเจริญเนี่ยก็ค่อยๆเข้ามาเพิ่มเข้ามาเพิ่มจนอสังหาริมทรัพย์ตรงนี้เนี่ยราคาสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับพอได้ราคาที่เหมาะสมแล้วเนี่ย McDonald จะทำการขายสถานีตรงนี้เลยนะครับรวมถึงมีสัญญาเช่าต่อให้กับนักลงทุนอีกด้วยและแน่นอนนะครับว่าอสังหาที่เติบโตจากไม่มีใครกลายเป็นราคาสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับ McDonald เนี่ยทำกำไรมหาศาลเอาเงินตรงนี้ไปซื้อที่ดินขยายสาขาต่อไปนั่นเองส่วนสาขาเดิมนั้นก็ทำการเช่าต่อสัญญายาวประมาณ9ปีครับเอาตรงสำนักลงทุนก็ยินดีอยู่แล้วเนาะมี McDonald มาเช่าสถานที่เราตั้ง9ปีแบบว่า cash flow เราไปฉิวเลยและเนี่ยถึงเป็นคำพูดที่ว่าทำไม McDonald ถึงเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ขายตัวเบอร์เกอร์ฮะหากเพื่อนมองลึกลงไปในโมเดลของ McDonald นะจะเห็น2อย่างนั้นนี่คือเรื่องของระบบนะครับที่มีการทำตัวอาหารมีเบอร์เกอร์นะฮะการจัดเรียงหน้าร้านนะครับการทำ drive thru ถูกไหมก็คือทำก็ได้ให้ลูกค้ามันนั่งพอใจที่สุดอีกอันนี้คือเรื่องของ branding นั่นเองและนี่คือหัวใจ2อันสำคัญที่ทำให้ McDonald ขยายไปทั่วโลกแล้วก็ทำอสังหาขายอย่างกระจุยกระจายครับหากเราพูดถึงระบบและก็ branding นะครับในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์ไม่ได้ต้องการแค่อยากได้ค่าเช่านะครับแต่ต้องการผลตอบแทนที่สูงที่สุดกล่าวคือว่าตอนนี้เนี่ยคุณมีอสังหาริมทรัพย์แต่ว่าคุณทำธุรกิจไม่เป็นหรือไม่มีระบบไม่มีแบรนด์เนี่ยนะครับคุณก็ต้องปล่อยเช่าถูกไหมฮะและซึ่งหลายๆครั้งการปล่อยเช่านั้นก็เป็นตัวเลขที่น้อยเหลือเกินครับหากใครอยู่ต่างจังหวัดจะรู้ดีว่าถ้าวันนี้เนี่ยปล่อยเช่าให้กับบรรดาแบรนด์ local นะครับหรือว่าไม่มีแบรนด์นั่นแหละเป็นคนท้องถิ่นมาเช่าเนี่ยนะครับจะรู้เลยว่าค่าเช่าเนี่ยค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับนะครับแบรนด์ดังๆเช่น 7-Eleven มาเช่าพื้นที่คุณข้างๆกันเนี่ยเซเว่นเช่าคุณได้แพงกว่าเพราะอะไรครับหนึ่งคือเซเว่นขายของได้ดีกว่านั่นเองพอเขาขายได้ดีกว่าปุ๊บเขาก็จ้างคนได้แพงกว่ารวมถึงเช่าได้แพงกว่าด้วย ดังนั้นคำถามคือว่าถ้าวันนี้เนี่ยเรามีธุรกิจที่มีระบบอย่างง่ายรวมถึงอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะทำการเติบโตเพิ่มค่าเช่าได้ด้วยถูกไหมครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็พยายามจะหาธุรกิจโมเดลอย่างง่ายนะครับเข้ามาปรับกับอสังหาตัวเองอย่างเช่นระบบซักรีดนั่นเองนะครับลองนึกเล่นๆนะครับว่าถ้าวันนี้คุณปล่อยพื้นที่ให้เช่าเนี่ยนะครับก็จะได้ราคาประมาณนึงซึ่งน้อยมากนะฮะแต่ถ้าเราเฮ้ยทำธุรกิจซักรีดเองดีกว่าอาจจะมีคนดูแลน้อยหรือไม่ต้องมีคนดูแลเลยมีระบบจัดการอย่างดีนี่นะครับเป็นระบบแฟรนไชส์เนี่ยอย่างเช่นตัว Autori เนี่ยมีแบรนด์ที่แข็งนะครับมีคนโปรโมทดีมีคนมาดูแล service ให้เนี่ยครับแล้วก็ค่อนข้างอุ่นใจและสุดท้ายทำให้อสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยนะครับเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะทั้ง2เด้งนะ1คือ cash flow มากขึ้นนะครับ2คือราคาที่ดินแถวนี้ก็จะเติบโตขึ้นด้วยทำให้คนหลายคนเนี่ยนะครับที่เป็นคนที่เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ landlord เนี่ยพยายามจะหาแบรนด์หาแฟรนไชส์มาลงในพื้นที่ของตัวเองนั่นเองนี่คือบทเรียนจาก McDonald สู่ทั่วไปนะคือพลังของแบรนด์และก็ระบบนั่นเองครับในคลิปนี้ชวนคุยให้ลึกลงไปนะครับในฝั่งของตัวหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ระบบ AI ที่จะมาแทนผู้คนนั่นเองอย่างที่เราทราบข้างต้นกันอยู่แล้วว่าแหมคนทำธุรกิจนะครับก็ต้องการได้เงินนะฮะพูดกันตรงๆเลยและถ้าทำให้ขยายต่อไปให้เติบโตได้เนี่ยก็ต้องมีระบบที่ดีถูกไหมครับงั้นถ้าในอนาคตเนี่ยนะครับยอมรับเลยว่าคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ยากนะเพราะเราต้อง train ผู้คนนะครับต้องมี culture องค์กรมีชุดยูนิฟอร์มแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราตัดคนไปได้มากในการ training การพนักงานต่างๆนะก็ลดน้อยลงไปด้วยการจะหาคนก็ลดน้อยไปด้วยและสุดท้ายเนี่ยระบบก็จะเข้มเขี้ยวยิ่งขึ้นรวมถึงลดต้นทุนได้อย่างมหาศาลครับล่าสุดนะครับ McDonald เนี่ยได้ทำแล้วนะฮะระบบอัจฉริยะนะครับหรือว่าไร้คนเลยนะเป็นสาขาแรกที่ไม่ต้องมีคนอยู่แล้วครับถือว่านี่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของวงการฟาสต์ฟู้ดเลยทีเดียวนะฮะก็ถ้าใครเคยได้ดู McDonald บางสาขาเนี่ยเขาจะมีระบบชำระสินค้าเองนะครับจ่ายตังเองสั่งของเองหมดแล้วล่ะแปลว่าลดพนักงานออเดอร์ไปได้เยอะนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยยอมรับเลยว่าพวก AI พวก robot แขนกงแขนกลเนี่ยนะครับมันก็เริ่มจะฉลาดมากขึ้นเริ่มจะดีมากขึ้นด้วยและสาขาที่ไม่มีคนแห่งแรกเนี่ยมันได้เกิดขึ้นแล้วด้วยในเท็กซัสนะครับซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับต้องบอกว่าอันดับแรกเลยนะค่าครองชีพของคนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งผู้คนเนี่ยก็ต้องมีการขึ้นเงินเดือนถูกไหมมีค่าแรงของพวกเขาแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นงานอย่างง่ายเนี่ยมันสู้หุ่นยนต์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับหุ่นยนต์ทำหน้าที่24ชั่วโมงไม่มีเงินเดือนไม่มีบ่นเหนื่อยไม่มีสวัสดิการต่างๆนาทางผู้ประกอบการเนี่ยก็อยากจะลดต้นทุนด้วยการหุ่นยนต์นั่นแหละนะครับอะไรที่แทนได้ก็จะแทนหมดแหละครับแต่พอเป็นแบบนี้เนี่ยผู้คนก็ค่อนข้างเดือดดาลเหมือนกันนะครับเพราะว่าในเท็กซัสเนี่ยนะค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 7.25 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงโดยที่ไม่ได้เพิ่มมาเกือบทศวรรษแล้วนะครับก็ประมาณ300ต่อชั่วโมงนะครับไม่เพิ่มทศวรรษแล้วนะฮะไทยเรายังไม่ถึงเลยครับซึ่งปกติแล้วนะครับคนทำงานส่วนใหญ่ใน McDonald เนี่ยก็จะต่ำกว่า15เหรียญต่อชั่วโมงนะซึ่งถือว่าค่าจ้างยังค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยอื่นๆครับซึ่งจากการรายงานนี่ครับ McDonald เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทมหาชนนะครับที่มีค่าจ้างพนักงานเฉลี่ยต่ำที่สุดในปี 2021 อีกด้วยแต่ว่าในอนาคตเนี่ยหุ่นยนต์มาก็คิดว่าน่าจะลดไปได้อีกเยอะเลยนะครับและต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ McDonald ที่ทำการเข้าสู่วงการ robot แขนกลตรงนี้นะครับในฝั่งของ Family Mart เนี่ยก็เอาด้วยนะครับก็เริ่มที่จะ เปิดตัวหุ่นยนต์ที่เป็นแคชเชียร์กันแล้วครับอีกทั้งล่าสุดนะครับเราก็รู้เลยว่าแหม AI ก็จะมา AI ก็คือเหมือนมันสมองเนี่ยนะทำให้หุ่นยนต์เนี่ยมันทำงานได้ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะเห็นว่าหุ่นยนต์ทำอะไรโง่ๆอย่างเดียวใช่ไหมครับเป็นแขนกงแขนกลทำในโรงงานทำอะไรซ้ำๆแต่วันนี้เนี่ยมันอาจจะทำได้มากกว่าเดิมแล้วนะครับในอเมริกามีงานบอกว่า งานเนี่ยจะหายไปกว่า 60 ล้านงานเลยนะครับ ถ้า robot แล้วก็พวกเทคโนโลยีพวก AI เนี่ยเข้ามาแทนที่ครับ แต่ทางกลับกันในการมาของ robot เนี่ยก็จะเพิ่มพวก productivity นะครับหรือผลประกอบการประมาณถึง 40%เลยทีเดียว เอาเป็นว่าโลกมันดีขึ้นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าแหมคนก็ต้องจะตกงานมากขึ้นเองต้องปรับตัวสูงครับดังนั้นพอเป็นภาพแบบนี้เพื่อนๆเห็นอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเห็นว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับในอนาคตแบรนด์เองกับระบบเองก็จะค่อนข้างมาครอบคลุมธุรกิจกิจการตามชนบทหรือตามพื้นที่ท้องถิ่นเองเนี่ยมากขึ้นนะครับ หากย้อนกลับไปในช่วง 10 ปี 20 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับพวก modern trade อย่าง 7-Eleven เองหรือหลายๆแบรนด์เองเนี่ยก็ยังไม่ได้เข้าถึงนะครับในฝั่งของต่างจังหวัดในฝั่งของคน local อาจจะเนื่องด้วยว่ามันไม่คุ้มนะครับหรือขยายตัวไปมีความเสี่ยงมากกว่าที่จะได้ profit ขึ้นมา risk reward ยังไม่คุ้มนะครับแต่หากมองในปัจจุบันนี้เห็นภาพว่าหันไปที่ไหนก็มีแต่แฟรนไชส์นะครับอย่างเช่นร้านอาหารชื่อดังร้านกาแฟชื่อดัง Amazon นะครับรวมถึงสะดวกซื้อชื่อดังด้วยนะครับเพราะหากพูดถึงธุรกิจเดียวกันเนี่ยนะฮะยังไงเนี่ยมีแบรนด์มันคุ้มกว่าอยู่แล้ว เพื่อนๆคงไม่คิดว่าจะมีร้านสะดวกซื้อที่ขายดีกว่าเซเว่นถูกไหมครับก็เพราะเซเว่นเนี่ยหนึ่งคือเขาขายได้ดีกว่า transaction เขาสูงกว่านะครับนั้นเขาจ้างคนได้แพงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าคนคนหนึ่งของเซเว่นทำงานได้เยอะกว่าคนทั่วไปที่แบบวันๆหนึ่งเนี่ยมีคนเข้าร้านไม่กี่สิบคนนะครับเมื่อไปก่อนนั้นเนี่ยพอเซเว่นมีสาขาที่มากมายครอบคลุมประเทศไทยแล้วเนี่ยการโฆษณาการอัดฉีดนะครับเม็ดเงินแคมเปญต่างๆนะเขาทำได้ใหญ่เขาทำได้เวอร์วังกว่า เพราะว่าทำทีเนี่ยเหมือนโปรโมทไปหมื่นสาขาทั่วประเทศเลย แต่ถ้าหากมองในมุมของคนทั่วไปเนี่ยโปรโมททำเต็มที่ก็แค่ได้แค่ชุมชนจนถึงได้แค่สาขาเดียวดังนั้นต้นทุนต่อสาขาต่อการโฆษณาเผลอๆแพงกว่าเซเว่นด้วยนะครับและนี่เป็นเรื่องของระบบนะครับที่ทำให้การขนส่งมันง่ายขึ้นถูกขึ้นนะครับสินค้าดูสดใหม่รวมถึงมี Product บริการเสริมต่างๆนานาที่ครอบคลุมกันในแค่สาขาเดียว มีทั้งการเงินทั้งการจ่ายตังค์มีทั้งเรื่องของอุ่นเวฟอาหารสดกาแฟแต่นั้นเนี่ยต้นทุนต่อหน่วยเซเว่นก็ทำได้ถูกกว่าทุกคนอยู่แล้วนะครับสุดท้ายการมาของระบบ automation การมาของ robot คืออะไรนะครับก็เป็นเหมือนเครื่องทุ่นแรงทำให้บริษัทพวกนี้เนี่ยนะครับหรือยักษ์ใหญ่เนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นสร้างระบบเองได้ง่ายขึ้นรวมถึงสร้างแบรนด์ได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะคุณต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ที่สาขามันขยายยากเนี่ยเพราะว่ามันติดเรื่องของคนด้วยนะครับเซเว่นถึงต้องทำแบบโรงเรียนสอนคนของตัวเองเลย ก็เพราะว่าระบบมันมีคนถูกไหมฮะคุณก็ต้องติดตรงคอขวดตรงๆคนนะครับแต่ถ้าวันไหนวันหนึ่ง robot เข้ามาระบบเราไม่ต้องมีคนแล้วเนี่ยการสเกลของแบรนด์เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเป็นเงาตามตัวเลย และด้วยเหตุผลเดิมนะครับที่ผมบอกว่าถ้าวันนี้แบรนด์มันดีกว่าเนี่ยต้นทุนถูกกว่าทำให้สินค้าเขาขายได้ถูกกว่าด้วย การเกิด mass production การทำข้าวที่เยอะๆทำอาหารที่เยอะสินค้าที่เยอะเนี่ยก็ทำให้ต้นทุนมันถูกครับและถ้าสำคัญนะครับถ้าในอนาคตหุ่นยนต์มาเนี่ยต้นทุนของแบรนด์นี้ก็ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่อีกลองนึกภาพไม่ต้องมีคนนะครับคุณคิดว่าลดต้นทุนได้ขนาดไหนรวมถึงสวัสดิการต่างๆนานาและก็ปัญหาที่มากมาย ซึ่งในฝั่งของเรื่องงานเนี่ยก็ต้องน่าจับตามองนะครับเพราะว่าอย่างเช่นรายงานของทาง World Economic Forum ออกมาบอกนะครับว่าจะมีงานประมาณ 85 ล้านงานเนี่ยที่หายไปนะครับแต่อย่าเพิ่งเสียใจไปครับเพราะเขาบอกว่าจะมีงานอีก 97 ล้านงานที่เกิดใหม่นั่นเอง หมายความว่างานที่แบบไม่ทาง productivity เหมือนราคาถูกๆอ่ะใช้แรงเนี่ยจะให้หุ่นยนต์แทนกันหมดเลยนะครับแต่ว่าก็จะเกิดงานใหม่ขึ้นมาเช่นงานเทรน AI การวิเคราะห์ข้อมูลที่เกิดขึ้นมาเช่นเดียวกันนั้นเราต้องรีบพัฒนาตัวเองเพื่อจะไปข้างหน้าด้วยยกตัวอย่างเช่นคล้ายๆกับในสมัยก่อนที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเข้ามานะครับจากที่ต้องทอผ้าด้วยมืออุตสาหกรรมถูกไหมก็เริ่มเป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นเป็น mass production มากขึ้นและให้โลกเราเนี่ยขับเคลื่อนอย่างเร็วอีกครั้งหนึ่งต้นทุนสินค้าราคาถูกเราได้ใช้ของถูกอย่างมากมายมหาศาลจากสมัยก่อนครับโดยรวมนะครับก็คือว่าอสังหาที่ทุกคนจำเป็นอยู่ในกับระบบกับแฟรนไชส์ต่างๆนานะอยากให้ทุกคนที่เป็นสายลงทุนเนี่ยก็ลองดูด้วยว่าแหมแทนที่จะปล่อยอสังหาให้เช่าอย่างเดียวลองดูด้วยว่าจะมีระบบมี AI มีแฟรนไชส์อะไรที่จะเพิ่มมูลค่าอสังหาเราได้บ้างนะครับรวมถึงเพิ่มรายได้เราต่อเดือนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับและขอร้านหนึ่งวิธีกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับก็ตามอยากฟังความรู้เพิ่มเติมนะครับอยากจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่านะฮะอาจจะเริ่มต้นลงทุนอสังหาว่าเลือกยังไงดีกดสมัครสมาชิกห้องเรียนได้เลยนะครับเพราะผมมีคอร์สออนไลน์ความยาวกว่า5ชั่วโมงนะเป็นการเริ่มต้นลงทุนอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าเป็นเพื่อนๆที่แบบเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยนะครับดูจบปุ๊บทำเป็นเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับมาสุดคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างในคลิปนี้พูดถึง McDonald นะครับที่รับการฉายาว่าเป็นธุรกิจนะฮะอสังหาริมทรัพย์ที่ขายเบอร์เกอร์ซึ่งมาพูดประเด็นนี้หลายคนอาจจะงงนะครับเพราะว่า McDonald เติบโตอย่างรวดเร็วมากขยายสาขาไปทั่วโลกนะฮะและเป็นแฟรนไชส์ที่เติบโตดีกว่าพวกดาวโจนส์และก็กลุ่ม S&P 500 อีกครับซึ่งสาเหตุที่เขาถูกเรียกว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ขายเบอร์เกอร์นะครับเพราะว่า McDonald เนี่ยต้องการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ข้างนอกเมืองครับแล้วก็ทำตัว stand alone เป็นพื้นที่แบบตั้งเองของเขาเองเลยกินขนาดที่ดินค่อนข้างเยอะเลยนะครับซึ่งตอนแรกไปในราคาที่แบบไม่แพงถูกไหมไม่ค่อยจะมีความเจริญอะไรมากมายแต่ว่าพอ McDonald ไปปุ๊บเนี่ยด้วยความที่แบรนด์แข็งเนี่ยนะครับลูกค้าเนี่ยเห็นก็อยากจะเข้าไปซื้อเข้าไปนั่งนะฮะทำให้ราคาอสังหาตรงนั้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและ McDonald เองยังเป็นเรื่องของแม่เหล็กดึงดูดให้พวกความเจริญเนี่ยเข้ามาครับทำให้ราคาอสังหาเติบโตขึ้นจนถึงจุดหนึ่งเนี่ย McDonald จะพิจารณาขายสาขาตรงนี้นะครับรวมถึงเช่าต่อด้วยอีก 9 ปีครับ แล้วกำไรนี้ก็ไปขยายสาขาต่อทำรูปแบบโมเดลเดิมก็คือไปขยายตาม ริมเมืองนั่นเอง ตามจุดพักรถต่างๆนาครับ ซึ่งประเด็นนี้ถึงได้ถูกเรียกว่าเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่ขายเบอร์เกอร์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากมองลึกลงไปเนี่ยความสำเร็จของ McDonald มาจาก 2 อย่างนั่นคือแบรนด์กับระบบนั่นเองนะครับ McDonald มีระบบการขายเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในโลกนะฮะหลายคนแซวว่าไม่อร่อยที่สุดในโลกหรอกใช่ครับแต่ว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนอีกประเด็นนึงเรื่องของ branding นั่นเองนะครับการที่มี branding ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะผู้คนเนี่ยต่อให้ไปเปิดขอบเมืองริมเมืองเนี่ยผู้คนก็ตามไปกินอยู่ดีนะครับในอดีตนะครับการขยายสาขาเนี่ยก็ต้องใช้ระบบกับแบรนด์เป็นสัดส่วนใหญ่นะในการที่ขยายต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าติดเรื่องของประเด็นคนนั่นแหละครับและปัจจุบันเนี่ยเรื่องระบบเรื่อง robot AI เนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับพวกนี้ทำให้การเกิดระบบมันง่ายขึ้นด้วย McDonald ได้มีการเอาหุ่นยนต์มาเป็นสาขาแรกนะที่ทุกอย่างเนี่ยเป็นหุ่นยนต์หมดเลยนะครับก็สร้างแรงกระเพื่อมในทั้งสองฝั่งนะฝั่งของเทคโนโลยีเนี่ยคนก็รู้สึกว้าวเฮ้ยหุ่นยนต์มันมาขาย ของกันได้แล้วนะไม่ต้องมีคนแล้วนะสาขานี้แต่ฝั่งของแรงงานก็คงปวดหัวกันไม่น้อยนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะขอพูดในฝั่งของอสังหาริมทรัพย์ก่อนปกติเนี่ยคนซื้ออสังหาเนี่ยก็จะปล่อยเช่าปกติถูกไหมครับแต่ว่าเช่าเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้ค่าเช่าที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับพวกสาขาแบรนด์ร้านสะดวกซื้อชื่อดังเนี่ยเข้ามาเปิดนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยขายได้ดีกว่าเขาเลยเช่าได้แพงกว่านั่นเองหรือแม้กระทั่งนะครับต่างคนเปิดแฟรนไชส์เองเลยนะครับหรือว่าทำธุรกิจอย่างง่ายเช่นตัวโรงแรมเองก็ตามนะฮะหรือว่าในฝั่งของตู้ซักผ้าหยอดเหรียญครับก็ดีกว่าปล่อยเช่าถูกไหมฮะแต่ว่าก็ต้องทำธุรกิจบริหารเล็กน้อยครับและถ้าในอนาคตเนี่ยหุ่นยนต์เข้ามาในระบบเข้ามาเนี่ยครับการจัดการเข้ามาเนี่ย การสร้างระบบมันจะง่ายขึ้นด้วยการเก็บเงินจะง่ายขึ้นด้วยทำให้ landlord ในอนาคตนะครับจะต้องมาพึ่งพิงแบรนด์หรือแฟรนไชส์กันมากขึ้นครับอันก็มาในฝั่งของ McDonald นะครับเกิดแรงกระเพื่อมทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งดีแล้วก็ฝั่งไม่ดีนะครับผู้คนก็รู้สึกเดือดร้อนนะเพราะว่าเฮ้ยต่อไปคนเราจะอยู่ยังไงนะครับและ McDonald เนี่ยเป็นสาขาที่ จ้างถูกอยู่แล้วนะครับแล้วเทรนด์ในการเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับแม้แต่แฟมิลี่มาร์ทเองก็จะเริ่มมีหุ่นยนต์ที่เป็นแคชเชียร์แล้วนะครับตราบใดที่หุ่นยนต์กับ AI เนี่ยนะครับเทคโนโลยีมันเติบโตได้มากขึ้นจะมีคนตกงานหลายตำแหน่งเลยมีการคาดการณ์ว่าประมาณ 85 ล้านคนเนี่ย85 ล้านตำแหน่งเนี่ยจะตกงานนะครับแต่ว่าจะมีงานใหม่เติบโตขึ้นมาเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่งานที่แบบเป็นใช้แรงงานแล้วนะครับเป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ทักษะที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองและสุดท้ายแล้วนะครับในมุมของ landlord จะเห็นเรื่องของแฟรนไชส์ระบบที่มากขึ้นนะฮะรวมถึงการเพิ่มมูลค่าได้ดีกว่าปล่อยเช่าโดยปกติทั่วไปก็ได้ครับจากที่มาแชร์เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ